น้อง Yai Pla พามาชมตำลึงฝรั่งพี่น้อง ยอดงามงามนะ ขึ้น เนี่ยตำลึงฝรั่งนะพี่น้อง ขึ้นตามรั้วแบบนี้แหละนะ มันก็เป็นเถาเรื่อยแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาก็จะเก็บยอดเนี่ยนะคะ เอาไปฉาบน้ำมันนะคะ แต่ถ้าฝนตกอ่ะ เก็บไปกินเนี่ยมันบ่ดีนะคะ มันก็มีกินเยอะบ่ดีเหอะเนาะนะคะ มันมีสารบางตัวนะคะที่มันบ่ดีต่อร่างกายเนาะนะคะ กินน้อยๆแต่พองามนะคะ ก็คือ ช่วงเนี้ยฝนตกกินบ่ได้นะคะพี่น้อง ต้องรอแบบอะไรเขาเรียกอะไร ช่วงที่ ต้องแดดออกดีๆอ่ะถึงจะเก็บกินได้นะคะ ถ้าช่วงนี้เก็บไปกินเนี่ยอาจจะทำให้ท้องเสียนะพี่น้อง ดูยอดงามๆนะคะเนี่ย ยอดตำลึงขนาดตำลึงฝรั่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย Yai Pla พามาชมตำลึงฝรั่ง กินรสชาติเป็นไง รสชาติก็เหมือนตำลึงเนี่ยนะคะ มันก็จะออกมันๆนะคะ เอามาฉาบจิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อยเด้แซ่บเด้ Yai Pla ก็ชอบกินนะคะ แต่ก็บ่กินเยอะนะ เพราะว่าสุขภาพ Yai Pla มันบ่ค่อยดีเนาะ นี่ เป็น คือมันจะขึ้นเรื่อยเป็นเถาเนี่ยนะคะ เป็นรั้วเลยนะคะเนี่ย นะคะ เก็บไปฉาบกินหรือเอาไปแกงเลียงอะไรก็ได้นะพี่น้อง นะคะ ตำลึงฝรั่ง ใครอยากเห็นยอดตำลึงฝรั่งเป็นแบบไหนก็นี่แหละค่ะ ยอดตำลึงฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ เป็น ริมรั้วเนี่ยเต็มเลยนะคะ นะ เป็นรั้ว เขต ของแม่น้ำนะคะ Yai Pla แอบมาเก็บแถวเนี้ยประจำนะคะเพื่อนๆ ติดกับทางรถไฟนะคะ ติดทางข้ามแม่น้ำ ABC เนาะนะคะ ยอดงามงามพี่น้อง ดูอวบอิ่มใช่